ยอมแม้จะทิ้งลูกหายไป 17 ปี บ้านเจค ศตวรรษ อดีตพระเอกเบอร์ 1 สร้างครอบครัวใหม่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวอดีตภรรยา เรื่องราวนี้มาจากเจค ศตวรรษ ดุลยวิจิตร เกิดวันที่ 8 เมษายน 2512 เป็นหนุ่มหล่อชาวเหนือ โดยเกิดที่จังหวัดลำพูนแต่ไปเติบโตที่จังหวัดเชียงใหม่ เข้าวงการบันเทิงได้เพราะชนะเลิศประกวดนายแบบเวทีโมเดิร์นแมนจากนั้นจึงได้รับการชักชวนจากคุณสุรางค์เปรมปรีให้มาเป็นนักแสดงกับช่อง 7 โดยเป็นพระเอกอันดับต้นๆในขณะนั้น และกลับเข้าสู่วงการอีกครั้งในบทพ่อ โดยอยู่ๆก็มีเรื่องราวใหญ่เกิดขึ้น เมื่อมีนักแสดงหน้าใหม่ป้ายแดงอย่างพิมพาคิน ลูกชายของอดีตนางแบบแอนกัญญารัตน์กับเจก ที่แยกทางกันไปตั้งแต่ 17 ปีก่อนออกมาพูดว่าเป็นลูกที่พ่อไม่รับในรายการดังพร้อมเผยว่าพ่อทิ้งไป 17 ปีแล้ว แม้แต่เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่มี จนป่านนี้พ่อก็ไม่ติดต่อมา แต่พิมเผยว่าไม่รู้สึกขาดพ่อ เพราะแม่เป็นทุกอย่างในชีวิตให้แล้ว ไม่เคยคิดอยากให้พ่อมารับผิดชอบ และขอบคุณผู้ใหญ่ที่ป้อนงาน ทางด้านเจค ศตวรรษก็ได้ออกมาเปิดใจว่า ตัวเขานั้นไม่ได้ทอดทิ้งพิมย้ำเป็นลูกตัวเองกับอดีตภรรยาจริงแต่เหตุผลที่หายไปเพราะมีครอบครัวใหม่ที่ต้องดูแล ซึ่งตอนแรกคิดจะเอาพิมมาเลี้ยงแต่ว่าอดีตภรรยาไม่ให้ จนมีเรื่องกัน เมื่อเขาบอกว่าเขาเลี้ยงได้ผมก็ตัดใจ และให้เขาเป็นคนเลี้ยงไป และด้วยความเป็นพ่อ ผมเลยไม่ได้ไปออกรายการดัง ไม่อยากเป็นกระแส เพราะเราจะมาคิดถึงทางนั้นอย่างเดียวไม่ได้ ตอนนี้ผมเป็นห่วงครอบครัวปัจจุบันมากกว่า ถ้ามีการหย่าร้างเกิดขึ้น ลูกผมอีก2คนต้องมารับกรรม เมื่อถูกถามว่าจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะเป็นฝ่ายติดต่อน้องพิมพ์ไปเองก่อน เจค ศตวรรษจึงเผยว่าทุกอย่างอยู่ที่แอน ถ้าแอนเปิดใจทุกอย่าง ผมก็อยากทำ คงไม่มีพ่อคนไหนที่ไม่อยากอยู่กับลูก การห่างถึง 20 ปีผมมีความรู้สึกเหมือนพูดไม่ออก ถามว่าผมเข้าวงการมาได้อย่างไร ไปยืนดูประกวดนายแบบที่เชียงใหม่ผมก็ไปยืนดู แล้วพวกสตาฟหรือเจ้าของบริษัทเจ้าของงาน เขาเห็นเราก็เลยเรียกคุย ว่าเราสนใจจะประกวดไหม อยากให้เราขึ้นเวที ทีแรกเราก็ไม่เอา เพราะตอนนั้นใส่รองเท้าฟองน้ำมาแต่งตัวก็ธรรมดา แต่เราก็แพ้ลูกเชียร์ คนแถวนั้นก็เชียร์ เราก็เลยยอมขึ้นไป พอขึ้นไปประกวดก็ได้ที่1ของที่นั่น ตอนนั้นก็แปลกใจครับ เพราะเราเป็นคนต่างจังหวัดได้ก็แค่ดีใจแต่พอเซ็นสัญญาเขาก็ชวนเราเป็นนักแสดง แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆทั้งพระเอกตัวร้าย